ผมไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตผมจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ จนกระทั่งผมบังเอิญเจอมันเข้า ไฟล์ข้อมูลลึกลับที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดของอินเทอร์เน็ต ที่ใครๆก็บอกว่ามันคือตำนาน คืนนั้นผมตัดสินใจเปิดมัน และทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ภาพต่างๆปรากฏขึ้นในหัว ผมเห็นโลกที่แตกต่าง โลกที่พลังดิจิทัลสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ ผมได้ยินเสียงกระซิบ จงใช้มัน จงเปลี่ยนแปลง เฮ้ย ทำอะไรอยู่วะ หน้าตาดูแปลกๆ ผม นายไม่เข้าใจหรอก นี่คือประตูสู่โลกใหม่ ผมฝึกฝน เรียนรู้ ควบคุมพลังไซเบอร์ทีละนิด ผมสามารถแฮ็กระบบ ควบคุมโดรน สร้างโปรแกรมอัจฉริยะ ผมกลายเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิม แต่พลังนี้ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบและอันตราย มีคนต้องการมัน ต้องการใช้มันเพื่อคุมโลก ผมต้องหยุดพวกเขาให้ได้ โลกดิจิทัลไม่ใช่แค่เรื่องสนุก มันคือสงคราม สงครามที่เราทุกคนต้องเผชิญ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะอนาคตอยู่ในมือคุณ พลังไซเบอร์เปลี่ยนชีวิตได้จริง